ลักษณะนิสัยคนเกิดวันที่ สิบสี่ บุคลิกอ่อนหวานขี้เกรงใจ น่ารักน่าคบ แต่ถ้าถูกขัดใจหรือออกคำสั่งกับเขาเมื่อไหร่ ความน่ารักทั้งหลายจะหายไปทันที ไม่ควรทะเลาะกับคนวันที่ สิบสี่ เด็ดขาด เพราะเป็นคนปากตรงด่าเจ็บ หรือปากจัดนั่นเอง เป็นคนอมทุกข์คิดมากจนเกินไป แต่มักมีอำนาจลึกลับที่สามารถจูงใจให้ผู้อื่นทำตามที่ตนเองต้องการได้ และหากมีอำนาจเมื่อไรมักจะเอาแต่ใจตัวเอง ชอบเป็นเผด็จการ แต่ก็ใจกว้าง มองโลกในแง่ดี และยังมีเหตุผลอยู่ ใครอยากมีแฟนเกิดวันที่ สิบสี่ ต้องคอยอยู่เคียงข้างและสนับสนุนเขาในทุกๆเรื่อง